นะครับสำหรับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม
วัดธรรมสุขใจนะครับวัด
นะครับเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นก็จะมีการถวายพระทหาร
นะวัดในซอยสามัคคี มีการตักบาตร
พระสงฆ์
วันออกพรรษานะครับ
นะครับแล้วก็เวลาสิบสองจุดศูนย์ศูนย์
นี่คือ บริเวณ
นหรือเที่ยง
นะครับพื้นที่ของวัด
นะครับเราจะร่วมกันนำองค์กฐินสามัคคีเวียนรอบโบสถ์
นะมีพระบิณฑบาต นะครับให้รับ รับบาตรจากญาติโยม
นะครับแล้วก็เวลาบ่ายโมงก็จะเป็นการถวายองค์กฐินสามัคคีพร้อมทั้ง
นะครับให้เป็นสิริมงคลในวันออกพรรษานะครับ วัดซอยสามัคคี วัดสามัคคีธรรม
พระป่าหางกฐินและก็บริวาร
นะวัดธรรมะ
ครับปีนี้นะครับขออนุญาตนะครับได้นำเรียนให้ทราบก็คือไม่มีดนตรีแห่นะครับ
รังเสร็จนะครับ วัดสุขใจ นะ
เราจะมีเสียงเฉพาะ
วัด ซอยสามัคคีธรรมะสุขใจนะครับ
หนึ่งในใจของเรานะครับไม่มีดนตรีแห่บรรเลง
เป็นบริเวณกว้างนะครับ
นำพระนำหน้านะครับแต่ทุกอย่างเราสามารถที่จะ
พระบิณฑบาตวันออกพรรษานะ นะครับขออนุโมทนาบุญ
อนุโมทนาบุญได้ นะครับอนุโมทนาบุญร่วมกัน
ในการ
สำหรับโรงทานนะครับโรงทานที่ท่านมีความประสงค์จะ
ทำบุญครั้งนี้นะครับให้กับญาติโยมและก็ให้สาธุชนทั้งหลาย เจริญพุทธมนต์เจริญ
นำโรงทานมาถวายมามอบให้
ต่อไปนะครับนี่
นะครับเราก็ ไปอนุโมทนาบุญกุศลนะครับจอง
วัดธรรมะ วัดธรรม วัด
จับจองพระเดชคุณหลวงพ่อหรือท่านพระครูศรี
ธรรมะสุขใจนะครับ นะครับ
นะครับให้นำอาหารของคาว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลวงพ่อมาทางนี้หน่อยพ่อหลวงพ่อตรงนี้หน่อย อย่างนี้ครับยกมือ